วันเสาร์อาทิตย์คนเลยเยอะครับ ขนมเส้นคุณย่าสรุปเป็นขนมหรือเป็นอาหารโอ้คิวเหรอโอ้ไม่ไหวมั้ง ดูดิคิวโคตรเยอะเลยครับ
มาทำข้อสอบกันครับ <laughs> ข้อสอบร้านขนมจีน โอ้ขนมเส้น โอ้เมนูเยอะมากครับ คอย10คิวครับ เนื่องจากว่าวันหยุดด้วยมั้งครับ
คุณเปิ้ลอาหารได้แล้วจ้า
ช่วงคอย10คิวครับ เขาก็มีขนมหวานมี เหมือนเบเกอรี่ครับ แต่ว่าที่เป็น ขนมจีนเนี่ย เขาตั้งหม้อไว้8หม้อ ประมาณนี้ครับ หม้อเต็มๆทั้งนั้นเลยครับ นี่คือบรรยากาศคนข้างในครับ ออกรายการด้วย แล้วเขาก็มี ผักให้เราสามารถตักได้ แล้วก็หยิบได้ ในตู้ครับ เขาบอกบริการตนเองนะจ๊ะ ถ้าหิว <laughs> แนะนำไปร้านอื่นเลยครับ
นี่ไงมีร้านคุณลุงนี่
<laughs> มีร้านไหนคุณลุง
นี่ไงคุณลุงขนมจีน
อ๋อ
กินลองท้องก่อน
มีร้านด้านหน้า เขามาจอดขายครับ รองท้องครับ แต่ว่าถ้าแบบจะกินอะไรด่วนๆนี่จะยากนิดนึงครับ เพราะคนเขาเยอะครับ โต๊ะเขาเป็นเหมือนโต๊ะจักรครับ
รอ
เบอร์ที่16ครับ แทงหวยได้ครับ เพราะว่าคอยนานมาก <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ผักที่อยู่ในตู้ครับ กับตรงที่เขาเป็นจุด ให้ หยิบได้ เราเลยหยิบมา <laughs> เยอะไปปะครับเนี่ย แต่ว่าเราก็สั่ง4อย่างเนาะ สั่ง4จานครับ ริก้าอยู่แต่คอนโด ไม่เคยได้ยินเสียงสังกะสีมีฝนตกมาครับ มองใหญ่ตกใจใหญ่ ฝาลงแล้ว มาดูน้ำยาปูก้อนครับ โอ้เป็นก้อนจริงๆ เท่าไหร่นะ100เนาะ ใช่ไหม แล้วก็อันนี้น้ำพริกโบราณครับ หน้าพาย่ามา
ขนมเส้นคุณย่าต้องพาย่ามากิน
ส่วนอันนี้เป็นเมนูของลิก้าครับ
กุ้งทอดกระเทียมตัวใหญ่มาก
กุ้งทอดกระเทียม แม่บอกว่าตัวใหญ่มาก ขอตัวทานก่อนครับ ยังมีผักกระเฉดอีกอย่างหนึ่งครับ เมนูสุดท้ายครับ หมี่กระเฉดครับ